ทำไมผมถึงเลือก GTP หรือ Grand Tipper ซึ่งมันเป็นคำถามที่เพื่อนๆสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆนักเครือข่ายนะสอบถามเข้ามามากมายนะครับ ผมตอบให้โดยบทสรุปนะฮะสั้นๆ ดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับผมดูในส่วนของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเนี่ยเป็นมืออาชีพหรือเปล่าผู้ประกอบการเนี่ยแก้เกมแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยได้ดีหรือไม่ พูดง่ายๆก็คือว่าทุกๆวิกฤตเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฟันได้หรือไม่ แต่บริษัทนี้นะครับบริหารงานโดยท่าน ธนพงษ์อมรศีลสว่างนะครับ แล้วก็ทีมบริหารอีกนะครับหลายท่านนะครับทำให้บริษัทนี้ฝ่าวิกฤตได้ในทุกๆด่านนะครับ นี่คือข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ยฮะเรามาดูในเรื่องของ Product หรือผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะผลิตภัณฑ์เนี่ยมันต้องดีดีแล้วต้องไม่แพงที่นี่นะฮะดีแล้วยังถูกด้วยนะครับมันเหมาะในการขยายตลาดโดยเฉพาะในส่วนของคนที่เป็นผู้บริโภคระดับรากหญ้าอย่าลืมนะฮะสิ่งที่ทำให้บริษัทมั่นคงและก็ยั่งยืนต่อได้เนี่ยมันมาจากผู้บริโภคทั้งสิ้นไม่ใช่ผู้นำไม่ใช่แม่ทีมอย่างเดียวนะครับตัวที่3เนี่ยผมมาดูในเรื่องของระบบส่งเสริมการตลาดหรือว่าระบบคานผ่อนแรงนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขาชัดเจนไหมเขามีไหมเพราะถ้าให้เราทำเองเนี่ยเราทำได้ไหมทำได้แต่มันจะเหนื่อยแต่ถ้ามีคานผ่อนแรงให้เราเนี่ยนะครับโอ้โหนั่นสุดยอดเพราะที่นี่นะครับมี ผู้ที่มีความรอบรู้นะครับอย่างเช่นท่านอาจารย์วิจัยกุศลานุภาพนะตัวท่านเองก็มานั่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาสมาชิกนะครับมีประสบการณ์ด้านนี้มาร่วม30 ปีเนี่ยนะฮะสามารถที่จะนำสมาชิกฝ่าด่านทุกๆด่านได้นะครับแล้วก็ในส่วนของทีม ที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับทั้งด้านของอาจารย์วิรศักดิ์นะดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้านอาหารพืชนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์นี่นะครับก็มาดูแลในด้านของผลิตภัณฑ์นะครับ แถมยังนะฮะมาให้ความรู้แบบเจาะลึกนะฮะในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับและคราวนี้เรามาดูว่าเมื่อ3ตัวผ่านแล้วเนี่ยก็มาดูว่ามวลสมาชิกหรือว่านักธุรกิจของเราเนี่ยเขาทำแล้วเขาเหนื่อยไหมนะครับผลตอบแทนหรือว่าช่องทางในการจ่ายรายได้นี่ยากไหมเหนื่อยไหมแต่ที่นี่นะครับง่ายมากๆเข้าฟรียังไม่พอนะครับไม่ต้องมาเหนื่อยในการรักษาคุณสมบัติและที่สำคัญที่นี่จ่ายเยอะมากนะครับมากกว่า 65% ด้วยซ้ำไปนะครับและที่สำคัญสิ่งที่พวกเรากำลังแสวงหาก็คือว่าหลายๆแห่งนะฮะเราเห็นบริษัทเครือข่ายที่ไปต่อไม่ค่อยได้นี่ก็คือเราไปจ้างโรงงานผลิตนะแต่สำหรับที่นี่เขามีโรงงานพัฒนาจากไม่มีโรงงานจนมามีโรงงานเป็นของตัวเองทุกท่านลองคิดดูนะครับและที่สำคัญครับแผนพัฒนาต่อเนื่องนะครับซึ่งมันมีมากมายที่จะทำให้สมาชิกของเรามีส่วนร่วมโดยเฉพาะการเติบโตนะครับมันชัดเจนมากๆที่นี่แหละครับคือที่ใช่เลย